สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Last Day on Earth ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod ของ เอช เอ็ม แซด เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองสี่จุดหนึ่ง ครับผม อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน หกสิบสี่ บิตครับ สำหรับบางคนที่โหลดไป อาจจะบอกว่ามันเด้งหรือเข้าไม่ได้ ผมแนะนำถ้าตัว สามสิบสอง บิต ถ้าโหลดไปแล้วมันเด้ง เข้าเกมมันเด้ง ให้แนะนำมาโหลดเป็นตัว หกสิบสี่ บิตนะครับ โทรศัพท์ของบางท่านอาจจะรองรับตัว หกสิบสี่ บิต ของบางท่านอาจจะรองรับตัว สามสิบสอง บิต อันนี้ผมจะเมนูนี่แหละครับผม ผมว่า mod ของ เอช เอ็ม แซด นี้เป็น mod ตัวดีตัวหนึ่งเลยครับ ถือว่าผมว่าที่ผมเล่นมานี่คือน่าจะดีกว่า บี เอ็ม ที เพราะว่าเมนูต่างๆมันอาจจะเยอะกว่า เอ่อ เมนูแรกนะครับ Player ครับผม อันแรกเลย Speed Hack ก็คือเหมือนว่าเราเร่งความเร็ว เร่งความเร็วในการวิ่งของตัวละครของเรา แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ เพราะผมว่าเล่นปกติ ความเร็วปกติกำลังพอดี ผมว่ากำลังได้ ส่วนที่สอง Camera View แกน X มันเป็นการปรับมุมกล้องครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เอ่อ เหมือนว่าซูมออกซูมเข้านะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ประมาณแบบนี้ มาดูที่แกน Y ครับผม แกน Y ก็จะประมาณนี้ครับ ปรับเหมือนว่าให้มันดูสวยขึ้น หรือว่าใครอยากจะเล่นแบบว่าแนวนี้ก็ได้ครับผม นี่คือแกน Y เดี๋ยวผมลองปรับให้เหมือนเดิมก่อน แกน Z ครับ แกน Z จะหมุนกล้องครับผม หมุนกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ประมาณนี้ครับ ตัวต่อมาครับ No Need Skill หมายถึงเวลาเราเปิดพวกกล่องหรือประตูบางอันที่ต้องใช้ skill กุญแจพวกนี้ คือถ้าไม่มีคือเราจะเปิดไม่ได้ แต่พอเราเปิดเมนูตัวนี้ No need skill คือเราสามารถเปิดได้เลยครับ แบบไม่ต้องใช้ skill หรือว่า skill ต่างๆครับเหมือนกันครับ ไม่ต้องใช้ skill ครับผม อันที่สอง Max Level and Battle Pass บวก วี ไอ พี หมายถึง การที่เราไม่ต้องไปเล่นแบบว่าใช้เวลานานๆ เพื่อจะกลับเพื่อจะเก็บเลเวลของ Battle Pass ผมกดดูนี่ครับ ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งครับผม วิธีใช้คือเราก็เปิดเมนูเสร็จแล้วทำอะไรก็ได้ครับ ให้เวลมันขึ้น ผมสมมติว่าผมเออจะตัดต้นไม้ผมหาแต่ผมเปิดขวานแป๊บหนึ่ง เปิดเอาขวานแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมเปิดเมนูนะครับ Max Level นะครับ ผมก็กดตัดต้นไม้ ปรับเสร็จแล้วครับเห็นไหมครับ มันขึ้นว่าเวลเพิ่ม เสร็จแล้วเรามาดูที่ Battle Pass ของเรา นี่ครับ Battle Pass เราจะเป็นเวลสองร้อยเก้า เออท่านเพื่อนเห็นค่าแต้มมาติดลบไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเราออกเกมเข้าใหม่ มันก็จะกลับมาเวลเดิมของเรา นี่ครับ เราก็สามารถเก็บพวก ของต่างๆใน Battle Pass เราได้เลยครับผม ส่วน เออ ส่วนเลเวลตัวละครเราอ่ะ มันก็จะเพิ่มมาด้วยครับนี่ครับ มันรวมกันทั้ง สาม อย่าง คือเลเวลตัวละคร เลเวล Battle Pass แล้วก็ วี ไอ พี ส่วน วี ไอ พี เนี่ย ผม ผมว่ามัน ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนี่ยเนี่ย ผมเปิดให้ดู ผมก็ทำได้อยู่ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นว่า หนึ่งร้อยสิบห้า วัน วี ไอ พี มันจะเป็น วี ไอ พี สิทธิพิเศษ ถามว่ามันใช้ได้จริงไหม มันใช้ได้จริงครับ แต่เพื่อนๆต้องเติมซื้อของอะไรบางอย่างในร้านค้าโดยใช้เงินจริง เติมขั้นต่ำอะไรก็ได้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ตามจำนวนวัน หนึ่งร้อยสิบห้า วันนะครับ มันจะได้แค่ หก วัน หรือ เจ็ด วัน ผมไม่แน่ใจ เพื่อนซื้ออะไรก็ได้ครับ เนี่ยครับ อะไรสักอย่างก็ได้ กุญแจก็ได้ ยี่สิบสอง บาทเนี่ย มันก็จะเปิดใช้งาน ส่วนบางบางท่านคิดว่าถ้าเปิดมาแล้วทำไมไม่มี วี ไอ พี ขึ้น คือมันต้อง เข้าเกมออกใหม่ โดยที่ต้องเซฟเมนู mod ไว้ด้วย แต่ว่าผมไม่แนะนำเผื่อเพื่อนๆไปกดใช้เมนูอื่นค้างไว้กลัว กลัว ไอ ดี ของเพื่อนมันอาจจะมีบั๊กหรือข้อผิดพลาดอะไรต่างๆ ผมเลย ไม่แนะนำ เมนูต่อมา อันนี้น่าจะ ติดคิมั้งครับ ผมไม่แน่ใจเนี่ยเมนูเนี้ย น่าจะติดคิศัตรูติดคิหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เพราะผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เมนูต่อมา God Mode ก็คือโหมดอมตะนั่นเอง นี่ผมใช้แค่แค่ตัวนี้ โหมดโหมดโหมดอมตะ แล้วก็เมนูต่อมา พวกไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันไม่ค่อยจำเป็น ผมไม่ค่อยจำเป็นใช้อะไร แล้วก็วัน one hit นี่ผมใช้บ่อยเพราะว่ายิงครั้งเดียวตาย ฆ่าครั้งเดียวตาย ส่วนสามเมนูเนี่ย ผมไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่า ผมใช้แค่ God Mode แล้วก็ One Hit สองอันจบเลย ส่วนที่เหลือ อันนี้ผมไม่ใช้เลย แต่ผมจะไม่แนะนำมันเมนูอันต่อมา แป๊บหนึ่งครับ Unlock Chest Fast ไม่ถึงการเปิดกล่อง พวกกล่องต่างๆ ถ้าเราไปเปิดกล่องปกติมันจะใช้เวลาของมันเองใช่ไหมครับ มันจะมีเวลาการเปิดกล่อง แต่ตัวนี้ถ้าเราเปิดกล่องปุ๊บ สามารถเก็บเปิดเก็บของได้เลย เราไม่ต้องรอเวลา ต่างๆ อันนี้ unlock location เมนูสุดท้ายเนี่ย unlock location เนี่ยผมไม่แนะนำเลย เพราะผมเคยทดลองกับ ไอ ดี ทดลองผมแล้ว คือมันจะเปิดอีเวนต์ต่างๆ อีเวนต์ต่างๆทั้งหมดเลย ในแผนที่เราออกหน้าแผนที่เราเปิดแล้วออกไปหน้าแผนที่มันจะเปิดเมนู พวกอีเวนต์ต่างๆในแผนที่ของเรา แล้วมันอาจ มันจะทำให้เออแผนที่เราบั๊กก็ได้ แต่ผมไม่ไม่ แนะนำให้ ทุกคนเปิดครับ จบเมนูของหมวด Player นะครับ ต่อไปเมนูหมวดสร้างครับผม อันนี้สร้างเสร็จสมบูรณ์ อันแรก อันที่สองสร้างแบบไม่จำกัด สร้างแบบไม่จำกัดเนี่ยผมชอบเมนูตัวนี้มาก คือเราสามารถสร้างของสิ่งต่างๆ เพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องไปแบบว่าที่ว่า เกมเขาล็อกไว้ว่าสร้างอันนี้ได้สองอัน สร้างอันนี้สามอัน แต่ตัวนี้สามารถสร้างได้เรื่อยๆตลอด สร้างได้เรื่อยๆแบบไม่จำกัด เดี๋ยวผมจะทดลองสร้างให้ดู ผมหาสักอัน อ่า เอาเป็น อ่า เครื่องกดแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดเมนู ของฟรี อ่า เมนู craft เราต้องกดเมนู craft ด้วย free craft แล้วก็ unlock item for craft ครับผม ปั๊บ เสร็จแล้ว เราลองกดสร้าง นี่ครับ ที่จริงมันสร้างสูงสุดได้แค่หนึ่งชิ้น แต่ถ้าเราเปิดเมนู สร้างแบบไม่จำกัด มันก็จะสร้างได้เรื่อย นี่ครับ แต่ผมไม่แนะนำ อีกอย่างคือไม่แนะนำให้เราสร้างเครื่องรีไซเคิล mod นี้ไม่แนะนำให้สร้างเครื่องรีไซเคิลครับ เพราะว่ามันจะทำให้ มันบั๊ก บางคนอาจจะเล่นไม่ถึง ภารกิจอาจจะเล่นไม่ถึงการสร้างเครื่องรีไซเคิล แต่พอมาถึงสร้างเครื่องรีไซเคิลเสร็จแล้ว เมื่อเราสร้างเสร็จแล้ว แล้วมันจะมีให้เรา หา พวกวัสดุมาย่อยสลายเครื่องรีไซเคิล นั่นแหละครับ เมื่อเราใส่วัสดุไปแล้ว เราจะไม่สามารถเอาออกได้ แล้วมันจะบั๊ก แล้วก็จะค้าง ภารกิจตรงนั้น สุดท้ายเราก็ต้องมาเล่นเกมใหม่ หมายถึงว่าว่าเราต้องมาเล่นใหม่ เริ่มจากต้น ผมไม่แนะนำให้สร้างเครื่องรีไซเคิลครับ เมนูต่อไป item ครับผม อันนี้รู้สึกว่าเราสามารถสร้างแบบว่าสรุปสรุปของได้เลยครับ พวกเอ่อ พวกโรงจอดรถ พวกเรือ พวก เอ ที วี พวกนี้ครับ ไม่ต้องหาวัสดุมาใส่ แต่ผมไม่แนะนำให้เปิดควบคู่กับเมนู สร้างแล้วก็เมนู craft ครับผม เมนูต่อมาจะเป็น ตัวนี้ จะแยกของครับ พวกพวกปืน พวก พวกปืน พวกชุด พวกอะไรเนี่ยครับ นี่ครับ ผมกดแบ่ง เนี่ยครับ มันจะเป็นเมนูแยกของครับผม พวกปืน พวกเครื่องมือ เมนูต่อมา magic หมายถึงการเสก เสกของพวกวัสดุ แต่ แต่ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองสี่จุดหนึ่ง เนี่ย แต่ก่อนมันจะให้ เสกทีละหกสิบ เอ่อ หกหมื่นห้าพัน ชิ้น แต่ทีนี้ คนที่เขาทำ mod ตัวเนี้ย เขาน่าจะเปลี่ยนแปลง ก็เลยเป็นแบบว่าเสกทีละ แปดล้านชิ้นเนี่ยครับ แปดล้านชิ้น เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู เดี๋ยวผมหาวัสดุก่อน ผมเปิดหาวัสดุสักอันอัน ผมเป็นอาหารกระป๋องแล้วกัน แล้วผมก็กดแบ่ง นี่ครับ มันจะได้ทีละ แปดล้านชิ้น แต่ว่าบางคนก็บอกว่า เออ กลัวมันจะบั๊กหรือเปล่า ผมว่ามันไม่น่าบั๊กนะครับ เพราะว่า คือยังไงล่ะ คือคนที่เขาทำเขาคงคิดมาแล้วว่าแยกได้เท่านี้คงจะไม่เป็นอะไร แต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มันอยู่ที่ความพอใจของเพื่อนๆแล้วกัน เนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เมนูต่อมาจะเป็น แม็ก แม็ก ตัวนี้คือ เอ่อ พวกปืน พวก เอ่อ อุปกรณ์ต่างๆของเรา จะมีวันพัง ถ้ากดใช้ตัวนี้ จะไม่มีวันพัง ใช้ยังไงก็ไม่มีวันพัง แต่ถ้าเราปิดปุ๊บ แล้วเราไปใช้ ค่าพลังมันก็จะลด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 ลง อันที่สอง Can buy item อันนี้คือสามารถซื้อไอเทมในตลาด หมายถึงซื้อในโซน วี ไอ พี ได้ครับผม โดยไม่ต้องมีแต้ม มีแต้มมีอะไร อันที่สอง Fast Work ก็คือ คราฟของเร็ว เดี๋ยวผมจะลองคราฟให้ดู เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวผมเปิดเอาของแป๊บนึง อืม ไม่มี งั้นผมอาจจะเอาเป็น ถ่านกับมีเหล็กเปล่า เพราะผมไม่ค่อยได้กดรับอะไรเลย ไอเทมต่างๆ เดี๋ยวผมดูก่อน อ่า นี่ได้แล้ว ผมก็มาเข้าเครื่อง เข้าเตาหลอม นี่คือผมยังไม่กดนะครับ อ่า ผมเอาถ่านใส่ก่อน ปุ๊บ เสร็จแล้วผมกด นี่ครับ สร้าง สร้างเสร็จเลย เนี่ย เนี่ย fast work ก็คือ เรียกว่าไง เร่งเวลาการคราฟของ เพื่อนๆอาจจะไปใช้ในพวกเครื่องคราฟที่ถิ่นฐานก็ได้แต่บางทีบางคนเปิดเมนูมาแล้วคราฟได้แป๊บเดียวเสร็จแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้เหมือนว่ามันจะกระพริบมันเด้งมันเด้งให้เราออกจากเกมรอมาสัก สองสาม ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็ลองมาทำใหม่มันก็จะได้ อันต่อมา use item infinity หมายถึงว่าใช้ไอเทมแบบว่าไม่ลดแบบไม่จำกัดเหมือนผมสมมติว่าสมมติว่าผมจะกินอาหารอ่ะผมกินอาหารเดี๋ยวผมวันนี้ไม่เรียกมันเยอะเกินไปเพื่อนๆอาจจะสังเกตไม่ค่อยชัดอ่ะผมเอาน้ำมากัน ตอนนี้ผมเปิด use item infinity มันถึงใช้ไอเทมแบบไม่จำกัดใช้แบบไม่ลดอ่ะสมมติว่าผมจะกินน้ำตอนนี้น้ำผมมีสามขวดผมกดใช้มันก็ไม่ลดประมาณนี้ครับต่อไปเมนู map map ก็คือ free run กับ free run แล้วก็ถึงจุดหมายโดยแบบว่ากดครั้งเดียวเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งครับตัวละครผมปวดฉี่กินน้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวผมจะลองออกไปหน้าแผนที่ให้ดูสักครู่ครับอ่าผมมาหน้าแผนที่นะครับตอนนี้ผมเปิดอยู่สองเมนูคือ free run แล้วก็ติ๊กครั้งเดียวไปได้เลยส่วนผมจะไปท่าเรือปึ๊บผมกดเดินได้นะครับถึงแล้วครับแต่ถ้าเราไม่เปิดเราเปิดแค่ free run free run นี่คือเราสุดท้ายเราก็ต้องใช้พลังงานอยู่ดีผมแนะนำเปิดสองอันแป๊บนึงรอนานนิดนึงกำลังเดินมาต่อไป unlock เดี๋ยวผมข้ามอันเออ unlock ไปก่อนไปที่ inbox เลยเพราะว่ามันอยู่หน้าแผนที่อยู่หน้าแผนที่เพราะผมจะเปิดใช้เมนูเก้าเก้าเก้าให้เพื่อนๆดูอันแรกคือแพ็คโดนลดคือกดแล้วแพ็คไม่ลดพวกกล่องเนี่ยไม่ลดเนี่ยสมมติว่าผมมีอยู่หนึ่งกล่องเนี่ยแพ็คไรสิ้นสุดเนี่ยมีอยู่หนึ่งกล่องเปิดใช้งานปุ๊บแพ็คไม่ลดมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือสมมติว่าถ้าเราเติมจริงๆในเกมจริงๆแล้วเรามาเปิดเอาของก็ไม่ลดประมาณนี้ครับ ต่อมาเมนูนี่ครับ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า ถ้าเราจะได้รับของมาถึงเรากดรับของอะไรสักอย่าง เช่นรับของจาก Battle Pass มันก็จะได้ เก้าเก้าเก้า ไปที่จดหมาย รับของ จากเหมือนเราเราใช้ตัวนี้ครับ ตัว auto ที่ว่ารับเก็บของ auto ใน map ต่างๆ แต่ก่อนมันได้ประมาณสัก สองหมื่น แต่ตอนนี้เหมือนว่าเขาเปลี่ยนใหม่ จะได้รับประมาณ แปด ล้านชิ้น เดี๋ยวผมจะลอง ผมเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู ผมกด เก้าเก้า นะครับ ผมกดออก auto รับของ อ่า แล้วไปดูที่จดหมายของเรา นี่ครับ เก้าเก้าเก้า นี่ เก้าเก้าเก้า ไม่ใช่ว่ามีแค่ เก้าร้อย ชิ้นนะครับ มันมีเป็นล้านชิ้นเลย แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าความพึงพอใจของแต่ละคนครับ บางคนก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ ถามว่ามันลบได้ไหม ถามว่ามันลบได้ไหม มันลบได้ครับ มันมีเมนูลบได้ นี่ นี่ครับ Start Clean Inbox แต่แต่ก็ไม่มีใครอยากจะลบของออกจดหมายครับ เพราะว่าบางบางคนก็เติมมา เติมใช้เงินจริงเติมมาก็ไม่อยากลบ แต่ถ้ากดนี่คือมันจะลบหมดหมดให้เรา แล้วถามว่าอยากจะลบแบบเป็นชิ้นได้ไหม ลบได้ แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปโหลดสคริปต์ สคริปต์ แล้วก็ใช้เมนู แล้วก็ใช้ตัวโปรแกรมเกม Guardian ในการทำ แต่ว่ามันอาจจะ ซับซ้อนหน่อยนึง ผมไม่ได้ไปลงลึกสอนอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันจะลบได้เฉพาะวัสดุ พวกชุดวัสดุ ต่างๆ แต่สิ่งที่ลบไม่ได้คือพวกปืน ปืนจะลบไม่ได้ ถ้ากดเปิดแล้วคืออยู่ถาวร แล้วก็แพ็คลบไม่ได้ แพ็คลบไม่ได้ในฐานะนี้บางบางทีจะเป็นแพ็ค แบบมีแบบมีกำหนดหมดอายุ แบบนี้เดี๋ยวมันเดี๋ยวหมดไป ยี่สิบ วันมันก็หมดมันก็หายไปเอง แต่บางแพ็คอาจจะเป็น เก้าเก้าเก้า เพื่อนๆต้องกดให้หมดเท่านั้น มันถึงจะลบ มันจะลบไม่ได้ ถ้าใช้ของสคริปต์ของคนที่เขาทำ mod ตัวนี้ ต่อไปเมนู clean ต่างๆนี้ผมผมไม่ใช้เลย เพราะว่าผม มันไม่จำเป็น ผมก็เลยไม่ใช้ ต่อมาเดี๋ยวผม ต่อมาจะเป็นเมนู Unlock เดี๋ยวผมเข้าบ้านแป๊บนึง ต่อไปเป็นเมนู Unlock นะครับผม เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดู เมนู Unlock อันแรก Unlock Premium Unlock Premium หมายถึงว่า Battle Pass ของเรา นี่ครับที่มันยังล็อกอยู่ คำว่า Unlock Premium คือปลดล็อกของ Premium ที่เราต้องเสียเงินจริงๆ พวกนี้ เราก็สามารถเปิดรับของได้ แต่บางท่านเปิดมาอาจว่าทำไมสุนัขเรามันกระพริบกระพริบหรือมันเด้งมันอะไร อันนี้ผมไม่แน่ใจมันอาจจะแบบบั๊กอะไรก็ได้ผมไม่ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน แต่ผมก็เล่นมานานแล้วแหละ ผมก็สังเกตมานานแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู พอเปิด Unlock Premium ปุ๊บ บ้านเราจะถูกโจมตี แต่เพื่อนไม่ต้องตกใจโจมตี มันไม่มีอะไรเหมือนทหารวิ่งผ่านเฉยๆผมจะเปิดให้ดู ปุ๊บ เห็นไหมครับ สุนัขเรามันจะกระพริบ กระพริบ กระพริบ นี่ครับ เหมือนว่ามีอะไรบุกบ้านเรา เราไม่ต้องกลัวเราก็ปิดไป มันก็จะหาย บางคนอาจกลัวบั๊ก ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมใช้มา มันก็ไม่เคยมีบั๊กมีอะไรนะ แค่ว่าเราอาจจะตกใจไปเองก็ได้ เนี่ย ถ้าเราเปิด Unlock Premium เราก็มารับของที่เป็น Premium อะไรเนี่ยครับ มันเนี่ย มัน Unlock ให้เราแล้ว เราก็กดรับได้เลย เนี่ย สมมติว่าผมจะกดรับ เนี่ย แต่บางทีมันก็จะค้างหน่อย แต่ที่จริงคือมันกดรับไปแล้ว เราไปดูที่กล่องจดหมายเราได้เลย นี่ครับ มันก็มาแล้ว ต่อไปเป็นเมนู Unlock Skin Skin ก็คือพวกตัวละครของเราครับ Unlock ตัวละคร พวกตัวละครกระเป๋า ตัวละครแล้วก็กระเป๋า เหมือนตรงนี้ผม เนี่ย อันนี้ผมน่าจะเปิดไปเยอะแหละ ตอนนี้มันเหลือแค่นี้ เนี่ย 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 ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ผมก็เปิดเลย Unlock Skin เปิดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับ เนี่ย เปิดทุกอย่าง เนี่ย กดบันทึก เนี่ย ก็มาให้เรา เนี่ยครับ ต่อไป Unlock อันนี้คือ ปลดล็อกของแต่งปืน ปลดล็อกของแต่งปืนคือไม่ใช่ว่าปลดล็อกตัวพิมพ์เขียวปืนนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เราต้องหาพิมพ์เขียวแล้วก็มาเปิดแล้วก็สรุปหาวัสดุใส่เองของเรา Unlock ของแต่งปืนนี่คือนี่ครับ เราสามารถแต่งปืนได้เลย เนี่ยผมผมแต่งปืนได้เลย เนี่ยกดเปลี่ยนได้เลย เนี่ยผมก็แต่งปืนได้ เนี่ย เนี่ยผมก็กดกดได้เลย โดยเราไม่ต้องมีพิมพ์เขียวที่ว่าเราสรุปอะไรมาไม่ต้องซื้อมาปลดล็อกเลยเนี่ยครับ เนี่ยก็มาแล้ว ต่อไป unlock unlock by หมายถึงว่าปลดล็อก พวก skin รถจักรยานยนต์ของเราเนี่ยครับ เนี่ยสมมติสมมติสมมติผมยังไม่ได้เปิด ผมผมยังไม่ได้เปิด มันก็จะยังยังล็อกอยู่ใช่ไหมครับ แต่พอผมเปิดปุ๊บอะไรไม่ใช่ ผมเปิด มันก็จะเปิดล็อกปลดล็อก skin ให้เรา แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งทำไมมันไม่เปิดให้ผมอ่ะ มันอาจจะอันนี้มันอาจจะมีข้อผิดพลาดก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆคือมันสามารถเปิดได้ คือมันสามารถปลดล็อก skin รถได้ทั้งหมด แต่อันนี้มันอาจจะยังไม่เปิดไม่เป็นไร แต่ก็ยังไม่สำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีเราก็รับกล่อง รับกล่องมาแล้วก็เปิดเอาก็ได้ครับ ใช้เมนูที่ว่าเปิดกล่องแล้วไม่ลดครับ ต่อมา Unlock Story Premium Unlock Story Premium นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ เส้นทางผู้รอดชีวิตพวกต่างๆ ปลดล็อกเพื่อจะเราจะรับของเนี่ยที่ที่มันล็อกไว้เนี่ย คือเราไม่ต้องไปเติมในเกมที่ว่าเสีย สามร้อยสี่สิบห้า บาท สมมติว่าผมเปิด Unlock Story Premium ผมก็เปิดมา นี่ครับ มันปลดล็อกให้เราแล้ว นี่ครับ เราสามารถรับของได้เลย เราสามารถรับได้เลย เนี่ย รับพวกนี้ได้เลย เดี๋ยวผมกด กดให้ดู เนี่ยครับ เรารับได้แล้ว เมนูต่อมา เมนูเกี่ยวกับหมาครับผม เกี่ยวกับหมา อันแรกเนี่ย อันแรกเนี่ยก็คือแยกอาหารหมาทีละหนึ่งร้อย มันก็ไม่อะไรผมแยกใช้เมนูแยกปกติดีกว่า อันที่สอง อันที่สองเนี่ย เรียกว่าอะไรนะ หมายถึงว่า อืม สุนัขเวลาเราไปวางใส่กรงแล้วเราไม่ต้องรอเวลา รอเวลา คือสร้างสุนัขเร็วอะครับ ประมาณนั้นอะเดี๋ยวผมก็ได้ดู นี่ผมยังไม่มีอะไร สมมติว่าผมรับแป๊บหนึ่ง กดรับสุนัขแป๊บหนึ่งครับ อืม อ่า หนึ่งตัวนะครับ อ่า ผมมาดูที่นี่ครับ คือมันต้องรอเวลา ถ้าเราไม่อยากรอเราต้องกดข้ามโดยการเสียเหรียญทองไป ถ้าเราเปิดปึ๊บ หมดนี้เลย นี่ครับ เราสามารถเปิดตัวสัตว์เลย โอ้ เราได้เวลสี่เลย เปิดทีเดียวได้เวลสี่ ถือว่าโชคดีมาก แต่ว่ายังไม่ได้เพื่อนแท้ แต่ว่าเพื่อนแท้ เพื่อนแท้ถามว่ามีโอกาสได้ไหม มันก็มีโอกาสได้ครับ ใช้ความอดทนนิดนึง แต่ถ้าเรามีสุนัขเยอะๆ เวลสามเยอะ มันก็มีโอกาสได้เปิดมาได้เป็นสุนัขเวลสี่ แล้วก็ได้เพื่อนแท้เลยเมนูมา inbox สอนไปแล้วทั่วไป พวกเนี้ยผมก็ไม่ได้ว่าได้ใช้ นี่น่าจะเดินผ่านกำแพงได้เลยมั้ง เนี่ยเดินทะลุกำแพงแต่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อันนี้ไม่ต้องใช้การ์ดในการเปิดบังเกอร์ ตัวนี้ Animal Not Move มันคือสัตว์หยุดนิ่งไม่วิ่ง ผมก็ไม่ได้ใช้เมนูพวกเนี้ย คือมันคือผมไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลยมารีวิวเฉพาะเมนูที่ผมใช้บ่อยๆก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ลิงก์ของ mod ตัวนี้ และฝ่ายอีกอย่างก็คือถ้าเพื่อนๆไปดาวน์โหลดแล้ว มันเด้ง คือมันมี สอง อันที่เขาทำไว้คือตัว สามสิบสอง บิต กับตัว หกสิบสี่ บิต ถ้าโหลดตัว สามสิบสอง บิตมาแล้วมันเด้ง ให้เพื่อนไปโหลดตัว หกสิบสี่ บิตมาเล่นแทน เหมือนผม ผมเล่นตัว สามสิบสอง บิตแล้วมันเด้ง ผมเลยไปโหลดตัว หกสิบสี่ มา อ่ะ มันก็เล่นได้ปกติ งั้นผมเลยแนะนำว่าผู้พัฒนา mod เขาทำมาสองตัว ผมแนะนำว่าถ้าตัว สามสิบสอง บิตมันเด้ง ก็โหลดตัว หกสิบสี่ บิตมาครับ ขอบคุณมากๆครับผม